สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมีโอกาสนำเสนอ พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พิมพ์เล็กไม่ใหญ่มาก ขนาดกำลังน่าใช้ น่าแขวน ที่สำคัญองค์นี้ มีส่วนผสมของแร่บางไผ่ ถ้าใครได้ องค์ที่มีส่วนผสมของแร่บางไผ่ก็นับว่าโชคดี เพราะว่าจะไม่ได้มีทุกองค์ หลวงปู่จันทร์วัดโมลี ท่านได้มอบแร่บางไผ่บางส่วน ให้ทั้งวัดทองและวัดหนัง วิธีสังเกตเราต้องดูในซอก จะเห็นเสี้ยนของแร่บางไผ่ได้ชัดเจน ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนนักสะสม ที่แสวงหาพระดีมาไว้ใช้นะครับ ขอบคุณมากที่ได้ติดตามรับชม ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ